ข่าวด่วนทหารไทยเหยียบกับระเบิดอีกแล้วเป็นรายที่2มีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับเป็นชุดลาดตระเวนเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ห้วยบอนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีได้รับบาดเจ็บขาขวาขาดซึ่งเบื้องต้นได้ทราบว่าชุดลาดตระเวนชุดนี้มีทั้งหมด5นายด้วยกันและมี1รายที่ได้รับบาดเจ็บที่ขาขวาจนทำให้ขาขวาขาดและอีก4นายแน่นที่หน้าอกและหูอื้อล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำส่งโรงพยาบาลน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแม่ทัพภาคที่2ได้ออกมาแถลงการเรียบร้อยแล้วยอมรับว่าเป็นระเบิดใหม่โดยมีมาตรการตอบโต้กัมพูชาทันทีโดยจะสั่งปิดพื้นที่3ปราสาทด้วยกันได้แก่ปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายและปราสาทตาเมืองโนต และสั่งปิดชายแดน4จังหวัดด้วยกันได้แก่ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานีและบุรีรัมย์โดยจะมีผลในวันพรุ่งนี้ทันทีฟังมาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับสำหรับพฤติกรรมของกัมพูชาที่ยังมีแอบการลักลอบในการวางระเบิดอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ากัมพูชาพร้อมที่จะละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาถึงเวลาแล้วหรือยังที่กองทัพไทยจะเอาจริงกับกัมพูชาสักทีเพราะว่าจะปล่อยให้เกิดความเสียหายหรือว่าการสูญเสียอีกกี่ชีวิตอีกกี่รายเดี๋ยวเรามาตามต่อเรื่องนี้กันนะครับหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ